แอฟทักษอรโพสต์แคปชั่นชวนสงสัย คุณอั้มอภิชาติ อดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ถามทันทีค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับแม่แอฟทักษอรกับล่าสุดนี้นะคะ เปลี่ยนลุคจนหลายๆคนเองบอกว่าโอ้โห คุณแม่นั้นสวยเซ็กซี่จริงๆ ล่าสุดเธอโพสต์ภาพยืนถ่ายภาพเซลฟี่หน้ากระจกในลุคที่แบบสุดเท่สวมใส่เสื้อฮู้ดสีชมพูหวาน พร้อมแคปชั่นอีโมจิหัวใจสีน้ำตาลสองดวง ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแม่แอฟหน้าเด็กมากๆ งานนี้ทางด้านของหนุ่มอ้ำเองเข้ามาแซวว่าส่งถึงใครจ๊ะ แหมต้องบอกเลยนะคะว่าพี่น้องเขาแซวกัน ไม่รู้จะมีอะไรในกอไผ่หรือไม่รอติดตามกันค่ะ